สวัสดีครับ ท่านผู้ชม อาจารย์ทุกท่านมื้อนี้ออกมาเช็คไม้ครับ มาเช็คไม้มื้อนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีนกสามกุกอยู่แถวนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นได้ยินก็เลยออกมาเบิ่งครับ บ่ได้เอานกมาดอกพี่น้องนี่มาทางมาหาแนวอยู่แนวกินน้ำ นี่ครับ เป็น ข้างหลังนี่เป็นป่ายางน้อย ข้างหน้าก็เป็น ทงหน้าเป็น โคกครับ นี่ เอานี่แหละครับสภาพไม้ นี่เด้อครับสภาพไม้ ก็เป็นโคกครับโคก นี่ครับพุ่มนี่ที่เพิ่นว่ามันนอน ที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามันนอนแต่ว่าจักสิแมนบ่แมน เห็นแต่เพิ่นสี่บอกมาครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามันอยู่แถวนี้ว่าซั่น ผมก็เลยออกมาเลาะเบิง แต่ก็บ่ทันได้ยินเสียงครับ บ่ทันได้ยินเสียงก็มีแดดจักหน้อยครับมื้อนี้ แดดออกจักหน้อย เข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ บ่ทันได้ยินเสียงอยู่ครับนกกระได ข้านทาก็สิเข้าบ้านกันครับ นะครับกำลังสิเข้าบ้านบัดนี้ ยังมาเห็นอันนี้พี่น้อง กำลังสิเข้ามาในบ้านยังมาเห็นอันนี้เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่ เห็นไหมครับ อยู่กลางกล้องนะครับ ห้างตอพี่น้องห้างตอ ตอหัวเสือครับ ถ้าบ่ทันใหญ่หรอกครับทอสองกำปั้น ทอสองกำปั้น ว่ากำลังสิเข้าบ้านครับอยู่ข้างโรงเรียน ยินเสียงเด็กน้อยเขาตีของอยู่เต็มๆอยู่ครับ ว่าเห็นแม่มันบินก็เลยแว่เบิง โอ้ อยู่ข้างหนทางเลยเด้อครับนี่ นี่ถนนอยู่ข้างถนนเลยครับนี่ ถนนเลยครับ ติดกับหัวเลยอยู่กับอยู่ข้างหัวเลยครับ นะครับ ทำนี่ก่อนครับ เจอเจอกันไหมในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ